เฮ้ยดอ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 ติดกำแพง ดอติดกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะสวย
มาดิมาดิ
ตอนล่าง
จบไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้
ไหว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 
ที่ตอนนี้ตาท้ายแล้วนะกูมีธุระว่ะร้านด่วนเข้า
ดูดูดู
รอด่วนด้วย โอเคโอเค
เอ หัวหน้าสืบเรียกตัว
ปกติ กูเข้าใจกูเข้าใจมึงจะไปเนี่ยปะที่เป็นไปสายสืบในซองกะหรี่ ใช่ไหม
หัวหน้าสืบตัว
ไม่เป็นสายตำรวจ
ต้องออกไปกับร้านเรา
อ่ะ
ไอออฟรอเป็นไอ้นี่เลยสืบที่ว่ารอ
ไป ตรวจใช่ไหม
สืบอะไรนะ
ไปตรวจใช่ไหมร้านเราอะแบบถึงเข้าอะไร
ไปกินเฉยๆตรวจเหี้ยเอาเวลางาน
เอ้า
แล้วมึงลองตำรวจลงแล้วกันนะเฮีย คิดนอกเวลางานนะ
ตรวจไม่กินเอง
ออฟออฟออฟ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มึงเห็นไหมนะเห็นตาไหม
ออฟออฟออฟ
มาแล้วนี่ไง
โถ
อะไรให้ทำอ่ะมันทำอะไรไม่ได้
เออรู้มึงมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแค่มึงตำรวจผู้น้อยไอ้สัส
มันไม่เสีย
บ่นอะไรของมึงออฟ
ผมหายไปไหน
นี่ตีมึงตายจริง มีวะ
มันเห็นกูปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นถ้ามึงหายตัวอยู่แล้วมันจะไม่เห็นแต่ถ้ามึงยังไม่หายตัวแล้วมึงท่าหนึ่งอ่ะมันเห็น
ไม่ได้หายตัวเมื่อกี้
มันก็เห็นเฮ้ยเพื่อนดึงโดน อุ้ยอันตีไม่ทันไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดนอะไรต้นไปลาวิวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกู skill อยู่ในวงไอ้ออฟอยู่ออฟ ออฟคาตวัตมาเพชรเอาเลยเร็ว
ในวง อ้อพันนิดไม่ทัน
ไอ้ที่นั่นมีฟิกนะไอ้เมดอะไรที่มันอยู่ข้างในอะ
เอาตายมันตาย
เล่นไปพิมพ์เล่นไปมึงรับสุดแล้วตอน
กูแทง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 กูรับให้อยู่
เออเออเออ
เร็ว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 กูรับได้แค่นี้
มานะไบร์ทมาไอ้เวลอนมานะ
เอ้าดึงสวยดูดดูดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องไปต้องมาแล้วมาแล้ว
ตาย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  เอ้ากูมาทำไมเนี่ย สวย
นี่แหละที่ผม
สำรามเฮียตายไปตั้งนานแล้ว มาอารมณ์ร่วมไม่ใช่โอ้ยเฮียโดนตีลาวิว โอ้ย
ตาย ตายแน่
โอ้ย นี่ไง
โดนไป ไม่ จานอยู่ฮอกวอตส์ก็ดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเสลอมานี่เลย
เอาเขามีดับเบิลดอย โอ้ยมันหนีแล้ววะไม่สวน อ๋อตีดัก
มาน้ำหมดแบบไม่งั้นบอกต่อละ
เออเดี๋ยวไปเอา ก็อยากให้ผมเอาดักจังเลยพี่โป้งนี่แม่ง
แต่กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไปดอดอดอ
โอ้โหเฮีย
ดอติดกำแพง ดอติดกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่มีมานา
ลงนะแครี่ลง
เซ็ง
อุ้ยอุ้ย
แครี่ลงแครี่ลง
อุ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยกลางอ่ะกลางอ่ะมันจะ4 นาทีไอ้ออฟไอ้ออฟ แล้วมันลงมาทำไมอ่ะมันปล่อยบนแตกเลยเหรอ
บนได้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 
ทำไมวะ
ล่างเยอะล่างเยอะ
ออฟมึง1-4เหรอออฟ อ๋อ
ได้ไหมป้าของตัวเองมาดิพี่
เอ้ยกูยื้อให้มาดิมาดิกูยื้อให้กูยื้อให้วิ่งมาวิ่งมา จับปะ
มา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 หมิง
มัมมัม
ไม่ตาย
มัมมัมคนดีคนดีมัมมัมสวย
ตายตายตาย
หน่อยช่วยหน่อยช่วยไม่ใช่นี่หน่อย
ว่ากลางได้นะ
โดนเลย
อ่ะ
ว่ากลางได้นะไอ้ยสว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 ย
เอา เพื่อนเมาเดี๋ยวเขาไม่พูดแล้วงั้นอ่ะ
สวย
สวย
อุ้ยเอากูโดนอันติเราวิว
เมียบ่นละ
เจอปลาบอ
กลางเล่นกลางเล่นกลาง
โดนอะไรวะเนี่ย
จะตายละไอ้เหี้ย
แต่แม่งสแปมรัว
กูเปิดแม่งเลยเนี่ย
โอ้แตกไปเนี่ย ออฟลูก
ระวัง
โห
ตายวะ
โอ้
มาเลยเหรอมาหน่อยดิ
ๆกูล่างสามตัว
ชิบหายละ โอ้
ผมเล่นมันหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
สวย
เอา เอาอติแล้วพี่
แต่ เดียว
สวย
สวย
เฮ้ยแค่นี้มัน เอ้าสวย
โอ้สวยแต่เร็ว
พี่ด้านกลางเลยเดี๋ยวผมไปบน
สวย แล้วเป็นเฮีย playlist กูแม่งมีแต่เพลงจีนเนี่ยกู เชื่อฉันมา บ้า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 
ขอได้เปล่า คนดีเปล่าเอาคนดีเปล่า ไม่คนดีนี่หว่า
สวัสดีพ่อ
เอ้า เออถ้าคนดีมันคงไม่ด่าพ่อกูหรอก
เฮ้ยปาบิยองกูเข้าเกมแล้วอ่ะพ่อพ่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแตก
พิมพ์ถอยเลยไปเหรอ
ก็ไม่ได้สู้เพื่อนกัน
เหี้ยไม่กลับด้วยนะ
จะกันเฉยๆ
รออยู่บน
กูมีบ่อพิษอยู่
โอ้โหสัตว์เอ้ย สกิล
กูกันได้แต่กูตายไอ้เต้นหนีไป แลกแลกแลกสวย
เอาเลือดมาจากไหนเยอะแยะ
ไม่เก่งหรอกกูมาเล่นกวนส้นตีนมันเฉย ปิดมันปิดมันปิดมันเพื่อนดึงโดนเอามันเอามันฟิกดูดโดน
อ่ะสวยมาก
ป้าบตายหมด
กูโดนดูด
ใครโดนดูดใครโดนดูด
แม่งดูดดูกอล์ฟเลย
เอ้ยกูถึงไอ้ดอนถึงไอ้ดอนมาตามหน่อยตามหน่อยกูสู้ไม่ได้กูตายกูตาย
สวย ไม่ตายไม่ตายมัน
สวย
กูสตาร์ททำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำดีมากไอ้ลูกทรพีไปดันจมจบเลย
จบได้เว้ยมาจบ
จบได้จบได้พี่ฝากร่างหน่อยพี่ มันน่าจะกลับมาปะ
โอ้
ไม่เอาจบอ่ะ
เป็นคนไปส่ง
น่าจะกลับมา
เป็น คือใครมาสอนกู
มันเกิดทันไหม
มึงตีป้อมนายเติ้ลเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการให้
เดี๋ยวนะ
เหี้ยลูกไอ้ช่างสั่งนี่
เอ้า
เชื่อ
สวย
อ้าว พ่อมึงไง
อาการเฮียอะไรมึงทำไมเรียกมึงครบเลยอ่ะ
<laughs> ไม่กูฮิวตัวเองได้ไง
โอ้ย
กูฮิวตัวเองได้มันเดินเลือดเต็ม
นี่มัน
มางานด่วนงานด่วนงานรีบงานรีบ
เมื่อกี้กูเกือบตายอ่ะกูแทงให้เกือบตายอ่ะแล้วเมื่อกี้กูฮิวเลือดขึ้นมาไหม
เนี่ยนะเฮ้ย
มึงก็ต้องโทษไอ้ออฟดิมันไม่ช่วยมันยืนดูเฉยๆอ่ะ
คนเชื่อใจ ตกของการเชื่อใจคนเนี่ย
อ๋ออ๋อ มั่วนั่นเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อพี่โต้ง
เอา
เดียว
ไอตัวนั้นมันไม่ตายอ่ะเอ้าดึงโดน สวย เอ้า
โอ้เชี่ย
ได้ไหวไหวกูโซนกูโซนกูโซนยับกูโซนยับมึงดูกูปา มึงดูกูปา มึงดู carry มันเนี่ยมึงดู
กูหา
carry มันดิ
มาดิมาดิ
ตอนด้านล่าง
ไปดิ ไปดิ
อีไง
ไปดิ ไปดิ ทำดีป่ะไอ้เต้นตีป้อมมัน กูบอกให้ตีป้อม
ขาป้อมเลยขาป้อมเลย
ขาป้อมพี่อะไรป้อมกลางแหละมึงไม่สานต่อเจตนารมณ์มึงไหม เคยทำอะไรพลาดไว้ก็ทำให้เสร็จดิ
มีคนสานต่อแล้วมึงเห็นไหมนะ
ใครอะคีปเอ้ย
ต้น
โอ้ย
ต้องสารต่อเจตนารมณ์ผมด้วย
เฮ้ย มานากูหมดแล้วตอนเนี้ยกูมีแค่พิษโง่ๆที่แบบถุยถุยถมใส่คนอะ ไม่มีอะไรแล้วอะเฮ้ย
คุยจะมันคุยจะมัน
ไอ้จะมาแล้วมาแล้วมานามาแล้ว
ขอบคุณมากแต่ละเจอกัน
ไอเด็กเหี้ยพึ่งได้เหลือเกินเป็น
ไหวเหรอ
carry บอกเจอแล้วเจอกัน
ยังไหวอยู่ ตีป้อมตีป้อมตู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 ม
ตีบ้านเพื่อนจบได้เพื่อนไอออฟ เอ้า
จบได้จบได้จบได้
ไหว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 ไปช่วยออฟไปช่วยออฟ ไอออฟตีสวย
ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
จบได้นะไอเติ้ลเมื่อกี้เนี่ย
ก็มันขี้เรียนไงเลยเดียวได้
<laughs> อ๋อ อ๋อ
เอา เอาของเขาไปเฮ้ยมึงฟังกูนะมึงเอาของของเขาไปอ่ะระวังเขาจะมาทวงคืน
เป็นที่เป็นแบบเจ้าที่เหรอ ได้ไง
เอาวางไว้ที่เดิมเลย
อยู่ตรงนั้นน่ะ
เรื่องคนทวงอ่ะเรื่องคนทวงเหรอ
ต้องวาง
เจอคนทวงเจอคนนิ่งเจอคน
สักคนนี้โอ้ยเชี่ย
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
ดาร์กเหรอ10 วิก็ดาร์กเลย
ดากดากไม่ใช่ก๊อต
กูก็บอกว่าดาร์กแค่พูดผิดนิดเดียวเอง
ไม่นิดอะออกเสียงคนละอย่างเลยดอเด็กกับกอไก่อะ
ยังไม่อิ่มเหรอยังบอกกิน อีกสักทีทำไกลจังเลย
ออฟตะกุลาดมึงได้อะ
กูไม่ไงกูจะเก็บพาเน็ตไว้กูจะเรียก
อ๋อ เดี๋ยวไหมฮะ
เก็บไปทำไม
เหี้ย
ออฟมาเร็วลูกออฟอ่านเกมหน่อย
ไปไปไปกูเองท่าน
อะไรวะมันกูเองเฮียอะไรของมันวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ฆ่าก็ไม่ได้ด้วยไอ้สัตว์
อ๋อ
ไอ้เต้นมึงปล่อยมา1-1กับไอ้เหี้ยนั้นดิ
ครับมัน
ไปออฟ
รู้เรื่องนี่นึก
กูให้ภารกิจมึงไป1-1กับมัน ไอ้เต้นอยู่ไกลเต้นเดี๋ยวไอ้นั่นมันกลัวเต้น กูให้ภารกิจมึงไป1-1กับมัน
อ่า
ไป
เพราะมึงไม่ได้ทำอะไรเมื่อกี้น่ะ
ไอ้เหี้ยอัลบั้ม
ไป1-1สู้มัน
แดงเอง
โง่จริงๆ
ไปแล้วไปแล้ว
เออโชคดีตำรวจ อย่าโดนขังแล้วกัน
อุตส่าห์พักผ่อนทั้งทีแม่งก็ดึงตัวไปเลย
ไอ้ครับ
นะ
โอ้
เอาแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
มันไปแล้วพี่
ถ้าเข้าร้าน